สวัสดีครับ ผมริวร้าน RyuBikeBig นะครับผม วันนี้เราพามาชมรถเข้าใหม่1คันนะฮะ นี่คือรุ่น GPX Laser 180 นะครับ ทรงอย่างสวยเลยคันนี้ จะถูกจะแพงขอแดงไว้ก่อนนะครับ รถคันนี้มีเล่มเขียวชุดโอนครบนะฮะ วิ่งมาเพียง 20,000 กว่าโลเท่านั้นนะครับผม นี่รถสภาพดีเลยนะครับคันนี้ มีริ้วรอยนิดหน่อยตามการใช้งานนะครับ ได้ท่อแต่งมาด้วยฮะนี่ เสียงเพราะสุดๆคันนี้นะครับ ของแต่งก็พอมีให้นะฮะ มือคลัตช์มือเบรกนะครับผม แล้วก็มีค้ำแฮนด์นะฮะมอเตอร์วูฟนะครับ เราลองสตาร์ทให้ฟังเสียงกันดีกว่า นะครับ ยางหน้าหลังนะครับ ก็ยังพอใช้อยู่นะครับนะ ยังพอใช้อยู่นะครับ ครับเครื่องยนต์สวยใสนะครับ นี่ พาเดินดูรอบๆคันครับ คันนี้ระบบไฟติดครบทุกจุดนะนี่ไฟเลี้ยวด้านซ้ายนะครับ ติดปกติ โซ่เตอร์ครับ ยางข้างหลังก็ดอกเหลือค่อนข้างเยอะกว่านะฮะนี่ มาลองเบิ้ลกันดีกว่าครับ นี่ เสียงอย่างนุ่ม เสียงท่อตัวนี้เสียงนุ่มมากนะครับ ครับสวิตช์ off run ใช้ได้ตามปกตินะฮะ ไฟหน้าเป็น LED นะครับ สูงต่ำติดปกติ แต่ดังครับผม เสียงท่อนิ่มมากครับผม คันนี้นะฮะ ใครหาอยู่ไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับ เอาละครับ ใครสนใจคันนี้โทรให้ไวเลยนะครับ ที่เบอร์โทร 099-750-4936 นะครับ ID Line RIV109 นะครับผม นี่ทรงสวยมากนะฮะ ส่งได้ทั่วไทยมีเก็บเงินปลายทางนะครับ รายละเอียดราคาอยู่ใต้ description เลยครับผม โอเค ฝากด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ